สวัสดีครับผมศักดิ์ครับวันนี้มาที่งานที่ยงสงวนนะครับ
ทีมเลขาครับ
ฮัลโหลแซมสวัสดีครับโอ
ทีมเลขาครับ สกิดนักกีฬานิดนึง
้ สวัสดีครั
สกิดนักกีฬานิดนึง
บสวัสดีครับเยี่ยมมากเลยโอ้พี่ด้วยโพสครับอันนี้เป็นห้างยงสงวนนะครับยงสงวนเนี่ยก็คือจัดงานวิ่งมาทุกๆปีแหละนะครับเป็นงานวิ่งที่ชื่ออุบลแฟมิลี่นะครับ Run for สรรพสิทธิประสงค์ก็
จะไปช่วยที่โรงพยาบาลสัมภสิทธิ์ที่จังหวัดอุบลของเรานะคะ วันนี้พวกเราทุกคนตั้งใจมาสนุกแล้วก็มาทำบุญมาทำสิ่งที่ดีๆให้กับพวกเราเอง
Run for สรรพสิทธิประสงค์ก็คือเป็นชื่อโรงพยาบาลนะครับเป็นงานการกุศลนะแล้วก็จะเป็นการแข่งขันแบบวิ่งผลัดด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นไงนะครับ
ได้บิบมาแล้วของคุณสามไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งนะครับ
แล้วของคุณเนมไม้สอง
อ๋อวิ่งเป็นไม้ไม้ไม้นะครับอันนี้ก็คือมาเจอทีมของเราแล้วนะครับวันนี้มา
ค่ะ
กับทีมของ ไอดูรันนะครับหรือว่าไอดูแลนนั่นแหละนะครับของพี่บอยนะครับก็มาชวนกันมาผมวิ่งไม้หนึ่งด้วยอ่ะ เพิ่งรู้เมื่อวันก่อนแล้วผลัดแรกก็จะวิ่งแค่คนเดียวนะครับคนเดียวเสร็จแล้วก็จะเป็น อีก4ไม้อีก4ผลัดก็จะเป็นผลัดละ4คนรวมทั้งหมดเป็น17คนนะครับ ระยะทางประมาณ3กิโลครึ่งนะจะใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดเลยแล้วก็อันดับหนึ่งเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการวิ่งทั้งหมดทั้ง5ผลัด
ผลัดที่หนึ่งนะครับมาแล้วนะครับ
โอ้ barefoot
วันนี้
runner yeah
เอาละนะครับเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับไม้แรกจะวิ่งเร็วและแรงมากๆไม้แรกพร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะเอาเงินรางวัล 3,000 หรือยัง 3 2 1
เอาไปแล้วไปแล้วครับไปเร็วมากเลยครับข้างหน้าไปอย่างเร็วนะครับตอนนี้ โอ้โห โดนชนเลยพี่ตุ้ยเมื่อกี้ ครับ ขึ้นเนินครับ เนินสะพาน โอ้ยนะสุดยอด ไปไป หนีไปหนีไป
เอาแล้วแล้วแล้วกำลังแซงแล้วแล้วแล้ว โอ้โห กี่โมงบนไปฮะเหมือนกันไปเลยฮะ สีส้มไปอีกครับ
โอ้
เพื่อทีมมันเด็กทุ่งเด็กทุ่ง เด็กทุ่งไปไหนมา
มันมากมันมาก
เอาเพื่อนไม่เจอโอ้ย หมูกับมาครับเอาเล่าเนี่ย
น้องไอ
ไปแล้วครับทีมห้องผ่าตัดครับผม
เป็นไงบ้าง เหนื่อย เหนื่อยนะเหนื่อย ก็เป็นบรรยากาศของกองเชียร์นะครับ มาแล้วนะครับด้านหลังมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ รอนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เขาจะมา รวมไม้กันนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มาแล้วครับรวมไม้กันแล้ว เป็นไงบ้างครับ ไม้สี่ รออยู่นะครับอันนี้ไม้ห้านะครับไม้ห้า
ยังไง10
สวัสดีครับไม้ห้าโชว์ป้ายหน่อยนะครับอันนี้คือ
ที่หนึ่ง
ป้ายอันดับหนึ่งของวิ่งผลัดไม้แรกซึ่งเมื่อกี้ผมก็วิ่งอยู่ด้วยกันนะ
ไม้หนึ่งครับ ครับผม
เป็นไง
โอ้ก็มันมีเนินหน่อยๆนึงครับคุมเพจไม่ได้กะว่าจะเพจ3พอดีครับ
นะ
มันยังครับ
30 แต่ก็ไม่มีใครทันแล้ว
ครับมัน
นะวันนี้เพราะว่าเมื่อกี้ก็ห่างอยู่พอสมควร
ครับใช่วิ่งสบายๆครับใช่ครับผม
น่าจะ 100 สบายๆ ตอนลงเนินมาก็
ครับก็ธรรมดาใช่ครับ
คุมอย่างเดียวเลยคุมอย่างเดียวเลยนะฮะ
เพราะว่าลงเนินไม่ค่อยเก่งครับ
ลงมาเท่าไหร่9นาที
ลงมา3 3 315ครับ
10 นาทีกว่า
ใช่ครับ
เพราะมัน
10 นาที40มั้งครับ
10 นาที40เพราะว่ามันเป็นระยะ
ประมาณ
3.5 นะไอ้
ใช่ 3.4 ครับ
3.4 นะครับ
ใช่ครับ
โอเคมากับทีมอะไรครับวันนี้
มากับทีมแซบครับ
ทีมแซบ
อุบลราชธานีเราครับ หมูบินครับหมูบิน
หมูบิน
ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับคุณน้าสวัสดีครับครับ เยี่ยมมากครับ
โอ้โหลุ้นเพื่อนลุ้นเพื่อนมาเร็ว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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไปครับ
สวัสดีครับพี่จรูนครับเป็นไงบ้างวันนี้ไม้อะไร
ไม้ห้าครับ
แต่ตอนนี้มาเชียร์อยู่นะมาเชียร์อยู่มาเชียร์อยู่ไม้ห้านี่
เป็นไม้หนึ่ง
ไม้ปิดเลยนะทำไมไม่ไปวิ่งกับผมเมื่อกี้
ถ้าเป็นไม้หนึ่งสบาย
มันเลย
ไม่จะได้ให้ทีมอื่นเขาวิ่งสบายๆ
ใช่สนุกสนุกแต่ว่าตอนหลังเดี๋ยวไปไล่เดี๋ยวไปไล่
โอ้ยไกล
มันจะไล่ยากนะไล่ยากนะครับมันอยู่ที่การวางแผนเนาะ
ที่การวางแผนใช่ใช่งานผ่านที่การวางแผนเลย
เจอกันที่งานบุงชานบุงชานโอ้โห วันนี้มาแล้วไม้ห้าไม้ห้านะครับโจเอลมากับทีมอะไรนี่นำอยู่นะนำอยู่นะ ที่หนึ่งอยู่นะ มั่นใจไหมวันนี้มั่นใจไหมมั่นใจใช่ไหม
โอ้โห มา ไป ออกนอกหน้านอกตามากครับ
ดีด้วยครับ โอ้หมอกล้วยหมอกล้วย แรงมากครับ
ผมเชียร์ทุกทีมนะครับแต่ผมเชียร์ทีมอีก
ให้หมอพักก่อน นี่เราวิ่งการกุศลนะครับ เราไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรนะ เมื่อกี้ผมก็รีบมากเลย
มา
ที่ห้าเหรอไม่รู้เรื่องเลย ที่อะไร
เพื่อนเขารอนาน
นี่เป็นคุณหมอ หมอปานนะครับคุณหมอมี่เป็นไงวันนี้ไม้สองทีมเราสนุกเลย
สนุกเลย
เมื่อกี้เพจ545เห็นคุณเนเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ต้องไปหา
สวัสดีครับพี่หนู วันนี้เป็นไงฮะเวลาอันนี้โออหนึ่ง ฝ่ายหญิงนะ นี่โออเลยนะ อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
59ครับผม
59ได้โออนะวันนี้ อันนี้คือทีมสนามส้มนะครับมาด้วยกันโอ้ยินดีด้วยครับแม่หนูโอ้นี่คือรางวัลนะครับรางวัล ก็คือ เอาของเอากระเป๋ามาใส่เอง แต่ว่าได้เงินนะได้เงินนะ
ศรีสะเกษ อันนี้ทีมไหนเฮีย ศรีสะเกษใช่ไหม ศรีสะเกษมา ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ อุบลราชธานียินดีกับศรีสะเกษมากๆครับศรีสะเกษอันดับที่หนึ่งชายล้วนใช่ไหมฮะ
สุดยอดครับ เยี่ยมมากครับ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 สุดยอดครับสุดยอดครับ
การที่มา โอ้โห
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากทุกคน
สุดยอด
มากน้องชายเยี่ยมมากเยี่ยม
เยี่ยมมากครับผม
โอ้ บอล
โอ้โห
ครับที่สองครับที่สองครับโอ้
แล้วชายล้วนมันก็จบไปแล้วนะ
เฮ้ยกูด
โอ้โหตอนนี้
เยอะมากเจออันดับ3เยอะมาก
ฟินิก
สวัสดีครับ ไม้สาม
ไม้สาม
เป็นไงบ้างวันนี้เนี่ย
เหมือนจุกเหมือนจุก
เหนื่อยเอาการอยู่ค่ะ
เหมือนจุก
อันนี้ทีมผสมนะครับ
ทีมผสม
โอ้ไม่เอา
อันนี้หญิงล้วนที่สองไปแล้ว แม่แจ๋วแม่แจ๋ว
ไม้สุดท้ายแล้ว
เขาทาปะ
สำหรับหญิงล้วน ตอนนี้เวลาผ่านไป1ชั่วโมง23นาทีแล้วนะครับโดยประมาณก็เข้ามาหลายทีมแล้วนะครับ
ยอดพ้นใส่กระโปรงเง่าเลย
ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วตรงนี้
นะครับ นี่เป็นเหตุผลเดียวที่ผมตื่นแต่เช้านะครับมาเดี๋ยวนะกลับขออนุญาตกลับมานะขอบคุณทุกท่าน
เดี๋ยวงานยังไม่จบงานยังไม่จบ
นี่เป็นไงครับโอ้นี่เลยฮะเป็นทีม นางงามนะครับทีมนางงาม หลังจากที่รออยู่นานมากนะครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับสำหรับทีมเราครับโอ้โหวันนี้ รอก่อนนะครับรอด้านหลังนะครับรอด้านหลังก่อนนะครับ ยังครับยังไม่หมดนะครับ ปิดท้ายไปแล้วครับตอนนี้ ไอดูรันนะครับ โอ้มีแวะเต้นด้วยนะ เมื่อไหร่จะถึงครับแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงครับ เนี่ยครับ มันจะไม่ถึงสักทีก็เพราะอย่างเงี้ยครับ มีแวะเต้นด้วยครับ เมื่อไหร่จะจบครับเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วยาวๆครับยาวๆความเร็วประมาณเพจเดินนะครับตอนนี้ เพจนี่คือเดินนะครับอันนี้ผมเดินอยู่นะครับตอนนี้ผมเดินอยู่นะ ใกล้จบแล้วนะครับใกล้จบแล้วตอนนี้ ทีมเรานะครับ กับทีมของพี่บอยนี่แหละนะฮะไอดูรันนะครับไอดูแลนนะครับ จะแวะเต้นซุ้มหน้าแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนหนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงนะครับซุ้มหน้าหนึ่งเพลงนะครับ
ไป
ข้างหน้านี่มีเวทีรออยู่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห เป็นไงครับ นี่ครับ คนนี่เฝ้ารอคึกคักกันมากเลยครับทีมนี้ ปิดท้ายนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับเรา 7:40นะครับ ใช้เวลา
UB Runner
2 ชั่วโมงพอดี 2 ชั่วโมงพอดีนะครับ ใช้เวลาได้คุ้มค่ากันมากนะครับ2 ชั่วโมงพอดีนะครับ
เกือบทีมสุดท้ายครับ
เกือบทีมสุดท้าย
เบอร์ฝัน running เบอร์ฝัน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  สาวสวยจากทีมมาอีกแล้วจากทีมจากทีม ยอดฮะ เอา โอ้ ที่เขายังมีแรงทำงานอยู่
อันดับเท่าไหร่วันนี้อันดับเท่าไหร่ อันดับ 2นะครับโอ้นี่คือทีมงานจากอำนาจเจริญ มาโดนซื้อตัวมา โดนซื้อตัวมานะครับ
ได้สองไม้ได้
หายยังนี่เป็นไงอาการ
ดีขึ้นดีขึ้น
นะครับ หวดจนล้มเลย นอนเลยนะนอนเลย นอนที่พื้นเลยวันนี้ จัดสุดจัดจริงๆยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ OTC นะอันนี้ OTC ครับ